ถ้ามีแต่ฟันน้ำนมเลยนะเดี๋ยวหมอขอแบ่งเป็นสมมุติว่าเด็กอาจจะต่ำกว่า2ขวบ3ขวบอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อแม่ต้องเป็นคนช่วยแปรงนะคะก็คือสามารถแปรงถูไปถูมาได้เลยถูตรงๆนะคะถูไปถูมาก็ออกแรงกดนิดนึงเพราะว่าพวกขี้ฟันเด็กมันจะเหนียวกว่าของผู้ใหญ่กดกดกดนะคะแล้วก็จะต้องแปรงด้านให้ครบ3ด้านก็คือมีด้านนอกด้านในแล้วก็ด้านบดเคี้ยวทีนี้พอเริ่มถ้ากลุ่มอายุสัก12 13ไปอันนี้จะเริ่มเป็นฟันแท้เกือบทั้งหมดนะคะการแปรงฟันอาจจะต้องเปลี่ยนไปจะมาแปรงถูไปถูมาไม่ได้เพราะว่าฟันอาจจะสึกก็แนะนำให้แปรงวางแปรงอะค่ะ45องศากับสันเหงือกแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะแล้วก็ปัดลงในฟันบนแล้วก็ส่วนฟันล่างก็หมุนหมุนแล้วก็ปัดขึ้นนะคะแล้วก็แปรงให้ครบ3ด้านเหมือนกันคือด้านนอกด้านในและด้านบดเคี้ยวและอีกอย่างนึงอย่าลืมนะคะต้องใช้ไหมขัดฟันด้วย ตามทฤษฎีเลยนะคะเขาก็จะแนะนำให้มาพบตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้นก็คืออายุประมาณ6เดือนแต่อาจจะแปลกใจกันเอ้ยมาทำไมแค่ซี่แรกขึ้นแต่ซี่แรกขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญคือเราอยากให้พ่อแม่ได้มาพบกับทันตแพทย์เด็กนะคะเพื่อจะได้อธิบายความรู้ว่าต้องดูแลฟันยังไงจะแปรงฟันยังไงควรจะเลิกขวดนมเมื่อไหร่หรือลักษณะการรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะเพราะว่าตราบใดที่มีฟันขึ้นมาถ้าดูแลได้ไม่ดีนะคะฟันก็สามารถผุได้เลยไม่เกี่ยวกับอายุเลยอะค่ะ ปัญหาที่เจอเยอะมากๆที่สุดเลยนะคะก็คือเรื่องฟันผุเริ่มตั้งแต่ผุแบบแค่ผิวๆผุไปถึงเนื้อฟันหรือผุไปถึงโพรงประสาทฟันแล้วบางทีก็จนถึงขั้นแบบปวดบวมมีหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนปัญหาอื่นๆที่เจอได้บ้างก็อาจจะเป็นพวกการขึ้นของฟันผิดปกติหรือลักษณะขากรรไกรที่อาจจะแบบผิดปกติไป หรือว่าลักษณะแฮบบิตของเด็กที่เขาทำแล้วมันทำให้ส่งผลให้ฟันผิดรูปอะค่ะอย่างเช่นการดูดนิ้วการกลืนที่ยังผิดปกติเอาลิ้นออกมาข้างหน้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คืออาจจะต้องมาพบทันตแพทย์จะได้ดูแล แนะนำได้อย่างเงี้ยค่ะ ทำได้ค่ะแล้วก็แนะนำด้วยเพราะเด็กกลุ่มนี้ต้องการการดูแลฟันที่พิเศษมากขึ้นเพราะว่าเขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้ดีเท่าเด็กทั่วไปนะคะซึ่งเราก็สามารถทำได้นี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเขาอะค่ะในเด็กพิเศษบางคนเขาก็เรียบร้อยค่ะที่หมอเจอมาเขาก็สามารถนั่งทำฟันที่นี่ได้เลยก็แค่อาจจะห่มผ้าป้องกันไว้นิดนึงเพราะเขาอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะแล้วบางคนก็อาจจะต่อต้านมากขึ้นแต่ก็ยังห่มผ้าได้นะคะก็จับทำแต่ถ้าในรายที่แบบรุนแรงมากๆหรือว่าฟันในช่องปากเขามีอะไรที่ต้องทำเยอะๆแล้วนานๆนะคะซึ่งดูแล้วจะเป็นอันตรายนะคะก็อาจจะต้องแนะนำในการดมยาทำฟันนะคะ ก็อยากแนะนำให้ผู้ปกครองนะคะ ได้นำเด็กๆอะค่ะมาดูแลฟัน เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบวิธีดูแล เอ๊ะนี่สำคัญจริงหรือเปล่า ต้องใช้ฟลูออไรด์ไหม ต้องแปรงฟันยังไง ลักษณะอาหารการกิน หรือที่เจอเยอะๆคือดูดขูดนมยาวนานเนี่ยฟันก็จะผุง่าย หมอก็จะได้แนะนำว่าควรเลิกนะ หรือว่าเจอลักษณะที่ผิดปกติแล้วก็จะได้แนะนำให้รักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ